ก็นี่เป็นทางเข้าไปหมายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หมายธรรมชาตินะครับผม ผมเคยมาที่หมายนี้ครั้งครั้งหนึ่งแล้วนะแต่ลงคันไม่ได้ก็เพราะว่า มีนานาเขาตกก่อนวันนั้นนะครับเพราะหมายที่จะไปตกเนี่ย ค่อนข้างจะลงได้แค่ประมาณสองชุดนะฮะก็คือคนละห้าหกคัน รวมๆกันก็ประมาณสักสิบสองคันก็น่าจะเต็มหมายแล้วครับ เป็นหมายฟรีนะฮะหมายธรรมชาติทางเข้าก็อาจจะ วันนี้ก็ไม่มั่นใจว่ามีนานาเขาไปตกก่อนหรือเปล่านะครับวัดวัดใจครับ ถ้าเป็นช่วงฝนตกต้องรีบออกนะถนนน่าจะเละ ถนนไม่ค่อยดีนะครับสองฝั่งจะเป็นทุ่งนา นะฮะ เข้าทางจากปากซอยบางกระบือเข้ามาบางกระบือสี่นะฮะ เข้ามาประมาณสักกิโลกิโลกว่าๆแล้วก็ จะเจอฝั่งขวามือเป็นทางตัดเข้าทุ่งนาก็เลี้ยวเข้ามาเหมือนที่ผมเลี้ยวเนี่ยนะฮะ ตรงเข้าไป วันนี้ขอให้หมายว่างนะอุตส่าห์มานี่ก็ เกือบเกือบจะแปดโมงแล้วครับผม นะฮะ เกือบเกือบจะแปดโมงแล้วครับ
มาเรื่อยๆ ในธรรมชาตินะครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ว่างไหมเนาะวันนี้
โอ้โห หัวทิ่มหัวคอเลยครับ เข้ามาแล้ว เอ๊ะเราต้องเลี้ยวขวาใช่ไหม อืม อ้าว ว่างครับวันนี้ว่างครับ เออก็เป็นโอเคอยู่ผักน่าจะเยอะอยู่มั้งวันนี้ อ้าวเรารถเสียบก่อนครับ โอเค ผมพาไปดูหมาย นี่ครับถึงแล้วครับหมายแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม หมายก็ประมาณนี้ครับขับรถเข้ามา เนี่ยฮะก็จอดรถได้ตรงนี้ นี่ครับผักอยู่ข้างหน้าเลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรเราตีได้ตีไกลๆหน่อย ตรงขึ้นไปนิดเดียวก็เป็นหมายต้นสนแล้วฮะ ไม่ไกลกันเพราะต้นสนอยู่ซอยสอง หมายนี้อยู่ซอยสี่นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะวันนั้นผมมาหน้าๆเขาตกเขาตกตรงนี้แหละ ผมก็ เขาประมาณลงประมาณห้าหกคันมั้งผมก็ไม่กล้ามาแจมด้วยเพราะว่ามันมันดูแคบๆนะฮะ เนี่ยครับ ราวที่วางคันนะฮะก็ประมาณนี้ ไอ้ตรงนู้นก็ ก็ตกได้นะฮะข้างหน้าเนี้ย แต่ถ้ามีผักข้างหน้ามันก็ตีตีลำบากนิดนึงวันนั้นผมว่าจะลงผมก็เลยไม่ลงเนี่ยพาเดินไปดูครับ เนี่ยครับ อ่า ตรงนี้ก็ตีได้เหมือนกันครับ แต่ข้างหน้ามันก็จะลำบากเพราะมันมีผักออยู่ตรงนี้มันเป็นทางเหมือนกับทาง สิ้นสุดตรงโค้งพอดี ตรงนี้ก็ลงได้ถ้าจะลงจริงต้องคันยาวๆตีไกลๆหน่อยครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ผมจะเรียกว่าหมายอะไรอะหมายแม่น้ำเจ้าพระยาบางกระบือซอยสี่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์เตรียมคันกับเตรียมลงคันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ พบกับมือเก่าฟิชชิ่งอีกแล้วครับผม ก็เมื่อกี้ ยังไม่ได้ลงคันนะเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้ผมผักตบมันเยอะมากฮะผมมันจะมีไม้ผมก็ดันดันดัน น้ำ ไม่น่าจะไหลฮะเป็นคลื่นลม ก็ดันผักตบไปลงจริงๆมาจังนะฮะสี่คันครับวันนี้ ไม่ได้คาดหวังเลยฮะวันนี้ว่าจะได้ตัวได้แต้มนะก็เหมือนกับว่ามาเปิดหมายใหม่ให้พี่ๆนาๆได้รับทราบนะ ผมก็เรียกว่าเป็นหมายแม่น้ำเจ้าพระยาซอยบางกระบือสี่ ก็ประมาณนี้ครับผมลงทั้งหมดสี่คันนะฮะ หมายมันโอเคแล้วผมชอบเงียบดีแต่ลงได้ ประมาณสองชุด ก็คือผมอาจจะลงห้าคันแล้วถ้ามามีน้ำมาตกด้วยอาจจะแจงไปได้เพราะว่าถ้าลงเยอะเนี่ย ถ้าน้ำไหลไปติดฝั่งซ้ายหมดนะฮะ นะครับติดฝั่งนู้นหมดครับ ก็ยังว่าฮะหมายธรรมชาติก็ หายากนิดนึงฮะเดี๋ยวนี้ ก็ต้องขอบคุณช่อง อ่าน้าแมว แมวกินแมวกินปลา Fishing Channel ด้วยนะครับผมที่แนะนำหมายนี้ให้ผมมานะฮะ เป็นครั้งแรกมาก็หมายเต็มก็คือมีนานามาตกอยู่สองชุดสองคนนะวันนั้นก็เลยไม่ได้ตก ก็โอเคครับผมเหมือนเดิมครับพี่ๆนานาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม เป็นไปได้ให้กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็กระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งด้วยครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครนะฮะ จะมีการแจ้งเตือนไปที่มือถือของพี่ๆนานาและทุกๆท่านเลยนะฮะที่รับที่เข้ามากดกระดิ่งให้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานว่าแปดโมงสี่สิบนาที จะมีแต้มมีตัวไหมครับผมวันนี้กับหมายแม่น้ำเจ้าพระยาหมายฟรีครับผม ก็นี่ครับลงคันไปได้ประมาณสักสิบห้านาทีก็สภาพก็เป็นอย่างนี้ครับ ผมต้องเอาคันทิ่มลงไปก่อน น้ำมันไม่ไหลนะแต่มันเป็นผักมันมาตามลมครับ มาทีละนิดทีละนิด วันนี้ถือถ้ามีแต้มก็ถือว่าเฮงแล้วครับ <laughs> เป้าหมายนี้อ่า ก็ไม่รู้ว่า นานาที่เข้ามาตก จะได้แต้มได้ตัวหรือเปล่านะครับผม ก็เห็นน้าแมวมาตกก็มีแต้มอยู่เหมือนกันครับแต่ผมมาก็ไม่รู้จะได้แต้มหรือเปล่านะฮะ เห็นน้าแมวบอกวันนั้น ไล่ผักไปเกือบเกือบหลายชั่วโมงเหมือนกันครับวันนั้น ก็โอเคครับอุปสรรคหมายธรรมชาติก็อย่างนี้แหละครับผมรอติดตามผลงานต่อไปครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ <laughs> วันนี้น่าจะแห้วแล้วครับผม คือผักมันก็เริ่มหายแล้วฮะแต่เมื่อกี้ก็มามาเป็นช่วงๆนะครับมาไม่เยอะแต่เราต้องเอาคัน หัวคันจุ่มน้ำไว้ก่อนนะฮะ ก็มีน้ามาตกด้วยกันคนหนึ่งนะครับผมแกลงไว้คันเดียวครับ ยังไม่ได้สักแต้มเลยครับ ปลาเหยื่อไปสองชุดนะฮะประมาณผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ น่าจะโอเคแล้วฮะตอนนี้ผัก ชั่วโมงหนึ่งก็คือยังไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยปลาไปก็เอาหัวจุ่มน้ำ หัวคันจุ่มน้ำไว้ฮะ น้ำไม่ไหลแต่เป็นคลื่นลมนะครับ มารอลุ้นกันครับพี่ๆนะนะว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ กับหมายธรรมชาติครับผมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ผักก็เริ่มหายแล้วครับวันนี้ดีขึ้นแล้วฮะมีน้ามาตกด้วยก็มีเพื่อนๆครับวันนี้ แกพาลูกมาคนหนึ่งนะฮะ อ่าโอเคครับผมผ่านไปชั่วโมงยังไม่ได้สักแต้มเลยครับรอติดตามผลงานกันยาวๆครับวันนี้ครับ ต้องเอาให้ได้สักแต้มครับวันนี้ โอเคครับผม ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบนาทีแล้วนะครับ ผ่านไปสองชั่วโมงยังเงียบกริบ <laughs> โอ้โหสงสัยจะแห้วครับวันนี้ น้ำมาลงข้างๆกันลงสี่ห้าคันก็ยังไม่ได้ตัวเหมือนกันครับ น้ำลงไปเรื่อยๆครับวันนี้ ไม่มีแนวโน้มว่าจะขึ้นน่าจะลงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยครับ เมื่อเช้าน้ำยังขึ้นมา ตอนนี้น้ำลงแล้ว น้ำตกห้าคันทั้งหมด ตัวเล็กเล่นน้ำแล้ว <laughs> เออ น้ำลงไปเรื่อยๆครับ สิบโมงสี่สิบนี้ลงขนาดนี้สักบ่ายโมงใส่นู่นเลยเห็นพื้นดินแน่นอน นี่ก็เริ่มเห็นพื้นดินแล้ว อ่ะสู้ต่อไปครับนะนะ มาถึงขนาดนี้แล้วครับ ประตูหลับแล้วครับ หมายนี้ก็ไม่ถือว่าสกปรกเท่าไหร่นะจะมีเศษขยะข้างๆเดี๋ยว รอสักพักเดี๋ยวผมจะเก็บครับเดี๋ยวผมอาจจะเผาให้เลยวันนี้ นะฮะก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ก็ถือว่ายังสะอาดอยู่กว่าทุกๆหมายที่เคยไปนะฮะ นี่รอยนานาก็เผาไว้ตรงนี้ครับ ลุยต่อไปครับลุยต่อไป ดูซิว่า จนถึงช่วงบ่ายนะฮะจะได้แต้มหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ปลาไม่กินก็ไม่เท่าไหร่ฮะฝนจะตกอยู่แล้วครับผมมันมืดมาแล้วครับ ตกลินๆแล้วครับตอนนี้ ถ้าตกแรงหมายนี้ก็รถยนต์อันตรายนะฮะอาจจะออกไม่ได้ครับตกแรงผมต้องรีบเก็บคันเลย เพราะเป็นถนนเป็นดินดินเหนียวดินโคลนนะฮะ ถ้าเจอน้ำนิดนึงก็ ไม่น่าจะออกได้ครับหมายนี้ เดี๋ยวลุยต่อไปครับ ปลาไม่ได้ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจด้วยครับผม ลินลินมาแล้วครับ สู้ต่อไปครับผม คันนี้มีตึงๆหน่อยๆจะไม่ได้ถ่ายตอนนั้น จะเปลี่ยนเหยื่อครับ อ๋อ มีแต้มเล็กไหม ถือว่า วันนี้ไม่แห้วแล้วครับ ตะโกกไซส์จิ๋วครับ โอ้โห สองชั่วโมงกว่า สองชั่วโมงกว่าแต้มแรกครับ แดดก็ไม่มีแล้วฮะขึ้นฟ้าขึ้นฝน โอเคครับถึงว่าไม่แห้วครับแต้มแรกครับผมตะโกกไซส์จิ๋วครับ เอาตัวนี้ก็มีตึงๆครับจะเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อกันครับ <laughs> ไซส์เดียวกันเลยครับผม แต้มสองครับจะเปลี่ยนเหยื่อครับ เมื่อกี้กินคันนี้ ก็เป็นตะโกกไซส์จิ๋วเหมือนเดิมครับผม ครับตะโกกเจ้าพระยาครับ เล็กมากครับผมโอเคครับผม ครับตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะครับ ก็ไม่แห้วแล้วครับได้ตะโกก ไซส์เล็กมากครับสองตัวสองแต้มนะฮะ จะเปลี่ยนเหยื่อนะครับผมเอาขึ้นมา มันไม่ยอมดึงฮะไม่ดึงปลายคันปลายคันไม่สั่น เอาขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อก็ได้มาสองแต้มแต้มไม่ใหญ่ ถือว่าไม่แห้วแล้วกันนะครับผม กะว่าวันนี้ต้องแห้วแน่ๆเลย เพราะว่าน้ำมันลงตลอดแล้วก็ เอ่อมันต้องปลาไกลๆฮะไกลมากๆถึงร่องน้ำมัน ถ้าเป็นรอกเบส น่าจะไกลกว่าสปินนะฮะรอกสปินผมก็ปลาได้ไม่ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ฝนก็ตกนะนี่ก็ยังตกอยู่ฮะลินๆครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกแล้วก็แดดออกมานิดนึง หมายธรรมชาติก็อย่างเงี้ยฮะถ้าฝนตกแรงๆนี่ต้องรีบออกนะฮะหมายนี้เพราะว่ามันเป็นทางที่เข้ามามันรู้สึกจะเป็นดินเหนียวดินอะไรเงี้ยฮะถ้าเจอน้ำหน่อย ก็น่าจะ ออกไม่ได้ออกลำบากครับผม ก็ลุยต่อไปฮะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีแล้วนะครับ โอเคครับผม
อันสุดท้ายใช่ไหม เออตู่ก็ว่าตู่ตาลาย
อ้าว โอ้ครับผมอันนี้ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยครับเฮ้ยคันนี้กินเดี๋ยวนะคันนี้กินครับ อ้าวนี่แต้มหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยว กินพร้อมกันเลย
อันนี้หลุดละ
อันนี้หลุดแล้วโอเค นะครับ อันนี้ไซส์โอเคอยู่อันนี้ก็ไซส์เล็กครับ โอเคครับยังถือว่าไม่แห้วครับ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงกว่าครับ เริ่มเข้าแล้วครับผม ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีครับ ฝนตกอีกแล้วครับผม เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับ คันตอนแรกผมลงไปห้าแล้วก็เพิ่มไปเป็นหก เอ้ยตอนแรกลงไปสี่เพิ่มมาเป็นหกนี่ลงเหลือสี่คืนแล้วครับกลัวเก็บคันไม่ทันครับฝนตกแรงต้องรีบออกนะฮะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที เริ่มลงคันตอนแปดโมงสี่สิบ ก็ผ่านไปน่าจะร่วมๆสามชั่วโมงแล้วครับ ได้มาสี่แต้มนะครับเป็นตะโกกล้วนๆครับตะโกกเล็กสามตัวแล้วก็ไซส์ไม่ค่อย ถือว่าก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่อีกแต้มหนึ่งก็ถือว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่ อีกสามตัวนั้นเล็กเล็กมากครับ โอเคเดี๋ยวเราติดตามผลงานต่อไปครับฝนลินลินครับกับบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นานามากันได้เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ แต้มหนึ่งครับ ไม่ดึงครับ ตะโกกอีกครับผม ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เอาไปใส่เถอะควรจะตาย
กำมัง ไซส์สวยมากครับผม โอ้โห ไซส์ฝ่ามือเลย เอาไงวะ ครับกำมังครับแต้มสวยครับผม มาเป็นแต้มแรกฮะนอกนั้นมีแต่ตะโกกครับผม มาจนได้ครับกำมังครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบนาทีนะครับนะนะ ผม <laughs> เมื่อกี้ออกมาจากหมายนี้ได้ก็โอ้โห เกือบไม่รอดครับมันเป็นดินโคลนดินเลนครับเมื่อกี้ต้องรีบออกมา พอออกมาปุ๊บฝนหยุดครับ ดูสภาพข้างหน้าผมเนี่ย ที่เป็นดินนะ โอ้โหลื่นมากครับถนนไม่แนะนำให้หน้าฝนหรือถ้าเอารถยนต์มาเนี่ยฝนตกไม่แนะนำให้รีบให้ตกตอนฝนตกนะฮะรีบกลับเลยนะครับผมก็เกือบไม่รอดแล้วครับ สภาพหมายนะฮะที่เข้าไปครับดีครับ อ่าแย่เลยอ่ะ ก็ขอ เดี๋ยวกระจกขึ้นก่อนครับ ก็ผมเริ่มลงคันตอน อ่า แปดโมงสี่สิบนะฮะแปดโมงสี่สิบเริ่มลงคันก็ได้ปลากำมังปลา อ่าตะโกกประมาณเจ็ดแต้มหรือหกแต้มอ่ะผมไม่มั่นใจแล้ว ใจก็อยากจะตกต่อแต่ตกไม่ได้แล้วครับเพราะว่าถ้าถ้าฝนลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยรถออกไม่ได้แน่นอนเมื่อกี้ ผมก็ปิดแอร์ วิ่งเลย <laughs> เพราะว่าเสียวมากครับเพราะว่าพอพอโค้งปุ๊บรถเหมือนเหมือนจะลงทุ่งนาเลยเมื่อกี้ประตูก็โอ้โหภาวนากันครับหมายธรรมชาติก็อย่างเงี้ยฮะมันมีมีนานาเขาแนะนำผมเหมือนกันว่าถ้าฝนตกเนี่ยต้องรีบออก ก็ขอบคุณนานาที่เขาแนะนำด้วยกันผมก็ครั้งแรกเนี่ยในประสบการณ์ที่ว่าเจอถนนแบบ มันเป็นเหมือนกับดินเหนียวอะฮะ ถ้าอ่าถ้าแดดออกเนี่ยก็คือแน่นเลยนะขับสบายเลยแต่ฝนตกต้องรีบออกครับลื่นมากเมื่อกี้โตโยต้าที่น้าเขาพาลูกมาตกก็ตามหลังผมมาไปแล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆนะนะที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะยังไงผมรบกวนกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมถ้าเป็นไม่ได้อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งนะฮะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ อ่ามือถือจะมีการแจ้งไปที่มือถือของพี่ๆนะที่กดกระดิ่งไว้นะครับผม ก็เหมือนเดิมฮะโค้งสุดท้ายแล้วครับผมได้ประมาณนี้นะครับผมจากหมายธรรมชาติแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมซอยบางกระบือซอยสี่นะครับผมเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะฮะถ้านาๆอยากจะมานะครับผมโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ